สำหรับเพื่อนๆที่มีโน้ตบุ๊กเก่าที่ไม่ใช้แล้วนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ วันนี้มีตัวนี้มาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กเก่าของผมนะครับ ที่ไม่ใช้งานแล้ว ผมก็แกะน็อต 4-5 ตัวตัวนี้ข้างหลังออกนะครับ ถอดฝาแล้วก็ถอดเจ้าตัวฮาร์ดดิสก์ออกมานะครับ จากนั้นก็สั่งซื้อตัวนี้มาใช้นะครับ เป็นกล่องใส่ฮาร์ดดิสก์ของโน้ตบุ๊กเก่านั่นเองนะครับ วิธีใช้งานก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีล็อกให้เสียบเข้าไปให้ตรงนะครับ มันก็จะเป็นล็อกของมันอยู่นะครับ ก็เสียบเสร็จแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ ผมก็จะมีไดรฟ์ใช้งานเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวนี้ซื้อประมาณ 80 บาทนะครับ รวมส่งนะ 80 บาทนี้รวมส่งนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสนใจผมวางลิงก์สั่งซื้อไว้ในคลิปนะครับ โอเคครับ